สวัสดีครับ การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่ใกล้ถึง ประชากรไทยควรคำนึงนึกถึงผล เข้าคูหาต้องเลือกพรรคและเลือกคน ต้องตั้งใจไม่สับสนเลือกคนดี ควรศึกษาหาความรู้ดูให้ครบ ต้องเรียนรู้ดูจบเกียรติศักดิ์ศรี ทั้งความรู้คุณธรรมและความดี ทั้งชื่อเสียงบารมีและศรัทธา อย่าสักแต่ปิดหูตากามันส่ง ขอให้เลือกคนซื่อตรงไร้ปัญหา ที่เขามีองค์ความคิดและปัญญา เชื่อถือได้ไปสภาแทนตัวเรา อย่าได้เลือก ตามกระแสให้แลหน้า ต้องดูว่าพึ่งหวังได้ไปตามเป้า และอย่าเลือกพรรคพูดหนักแต่ทำเบา ได้แต่จ้องจะว่าเขาเล่นเอามัน เอากลางกลางวางตัวไม่มั่วหมก ถ้าเลือกผิด ก็นรกที่โฉดเขา เห็นแก่เงินย่ำยีศักดิ์ศรีเรา ถ้าได้เข้าในสภาจะน่ากลัว จะเชื่อว่าคนจะดีมีครบร้อย ก็อาจมีแต่มีน้อยพลอยปวดหัว หลวงพ่อคูณเคยถามมีสักตัว กูดูทั่วทั้งสองตัวไหมไอ้นาย ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ อย่าตัดสินใครเพราะคำนินทา อย่าตัดสินใครเพราะเขาเล่ามา อย่าตัดสินใจเพราะคนเขาว่า อย่าตัดสินใจ เพราะลมเป่าหู หากจะตัดสินใครก็จงตัดสินด้วยสติปัญญาของตัวเอง